มี insert หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะเพจโมเดลลิ่งหนอนบุ้งทุกคน ขอให้ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
Happy New Year โมเดลลิ่งหนอนบุ้งทุกคนนะคะ อยากทำงานอยากมีเงิน อยากสนุก อยากบันเทิง อยากมีเพื่อนมาโมเดลลิ่งหนอนบุ้งเลยค่ะ happy สุดๆเลยค่ะ
ทำกันมากี่ปีแล้วนะ
หนูเข้าปีที่ 3 แล้วค่ะ
จริงเหรอแล้วหนูก็ประมาณปีที่ 2 ปีที่ 3 เหมือนกันค่ะ
อ๋อพร้อมๆกัน เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
เจ๋งครับ เจ๋งครับ
พี่บาวิวเป็นไงพี่บาวิวอ่ะ
ไปจับไม่หยุดเลย
professional มาก
เออขำปลอมด้วยเหรอ
แม่ใช่สอนขำปลอมสนุกมาก
ทายถูกทายว่าโสดไหมออกมาโสดไหม
พี่ ช่างหน้าแท็กขวานิดนึงนะพี่ขอดูหน้าพี่ตั๊กนิดนึงแวะสุดยอดสุดยอดตรงนี้ล็อก
ไม่มองหญิงแต่ว่า
ได้
เรียบร้อยพรุ่งนี้พี่ฟ้าก็มา
มันเค็มๆคุ้นๆแหละ
โน่นโน่นก็มาอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ
ซ้อมมุกก็สบายไป
แต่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 พอพอ
อันนี้สาวน้อยนะคะ
สาวน้อยขาดอีกคนนึง
สาวน้อยขาดอีกคนนึงค่ะ
แบบบล็อกไง แบบบล็อกบล็อกเลยบล็อกแม่งเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูจะได้มาพฤหัสได้
มากเลย
มองกล้อง iPhone 16 Pro Max นี่
ค่ะ
ถ่ายจากกล้อง iPhone นี่ถ่ายจากกล้อง iPhone 16 Pro Max ถ่ายจากกล้อง iPhone
ครับตอนนี้เราอยู่ที่รายการรู้ไหมเคยส่งนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับทุกคนสนุกไหม
สนุกมากค่ะ
สนุกมากค่ะ
น้องแชมพูสนุกไหมกับการมาทำงานของเราวันนี้เป็นวันที่2แล้ว
สนุกมากค่ะ
อยากกินขนมเยอะนะ เดี๋ยวพี่บะวิวแย่ง เจอพี่บะวิวครั้งแรกเป็นไงบ้างเจอพี่บะวิว
วิวนะคะ น่ารักมาก น่ารักนะคะยุ่ม
ขอบคุณนะคะเช่นกันจ้า
พูดแบบแกมมากเลยอ่ะ
แกรมแกรม
แกมมี่อะ
เป็นคน
แปลกอะ
ใช่ มันแบบมันทัดใจไม่เคยเห็นอะไรขนาดนี้มาเออใช่ใช่
เออขนาดมาครั้งแรกอะยังมาเลยเนาะ
สนุกสนุกแล้วคือเต้นอะไรเต็มที่เลยค่ะเชิญเชิญ
มีข้าวเกรียบด้วย
ข้าวเกรียบอร่อยนะ
แม่แม่ก็มาสนุกสนานเนี่ยเนาะ
แม่แม่สนุกไหม
อืม
ได้
ถามนาเดียนาเดียเป็นไงนาเดียเป็นไง
นาเดีย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ มีความสุขมากผู้ชาย เอ้ย
ผู้ชายอ่ะ
ทุกคนหล่อค่ะ
น่าจะดี ขอบคุณติดแกมเนาะ
ขอบคุณบอสด้วยปีใหม่แล้วขอให้บอสมีงานเยอะๆทำนะจ๊ะ
ไม่อยากเอาเมียมาเลย ในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้
เห็นยามไหนใจหายยามนั้น ก็ซื้อให้เลย เมื่อวันสงกรานต์
เขาจะไปก่อนกับไปก็เชิญไปเลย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 
นะเรากำลังจะเดินไปเข้าสตูนะ เข้าใจปะ ถ้าไม่ถ่ายวิดีโอนี่ผมแย่เลยนะ
ครับวันนี้เราอยู่ในรายการ ลูกใหม่ใครโสดนะครับ ก็ผมอยากจะเชิญชวนนะใครอยากจะมาเป็นกูรูนะครับ ก็ติดต่อทางด้านพิธีกรได้เลย ผมเป็นแค่กระบอกเสียงนะครับ ส่วนผมไม่มีอะไรเกี่ยวข้องอยู่กับโมเดลลิ่งหนอนบุ้งนะครับผมไว้เจอกันครับ
มาว่าแม่เข้ามานั่งอยู่
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียร์ต้องขอเบียร์เมียต้องขอเบียร์เมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูลหัวก็ทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดต้องเกรงใจ จะคุยกับแม่ไม่ก็ไม่สนุก
นี่นะครับบุ๊กสุภการคนที่ร้องเปิดให้ดีใจอ่ะ
เป็นใบต้องนั่งเป็นใบไม่ได้เมา
นี่ร้องเพลงเพราะมาก
ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้ว
โจอี้โฮติกกับบุ๊ก
มาแล้วลำคาญกวนใจ ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียก็สะกิดหน้าเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็งยังไงขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมีย